ทำไมกัปตันอเมริกาถึงยกค้อนธอร์ได้ และคำว่าคู่ควรของโอดินคืออะไร อย่างที่ทราบกันนะครับว่าค้อนโยเนียหรืออาวุธประจำกายของธอร์นั้น ได้ถูกร่ายเวทมนต์ไว้โดยโอดินบิดาของเขาหลังจากที่ธอร์ถูกเนรเทศไปนะครับผมโอดินได้ทำการร่ายเวทมนต์ไปที่ค้อนโยเนียไว้ว่าผู้ใดคู่ควร ผู้นั้นจะได้รับพลังอำนาจแห่งธอร์พร้อมกับโยนค้อนลงไปพร้อมธอร์ที่โลกมนุษย์ และตั้งแต่นั้นมานะครับผมก็เกิดกิมมิคมากมายว่าใครไม่คู่ควร ก็ไม่สามารถยกค้อนธอร์ขึ้นมาได้ แล้วทำไมกัปตันอเมริกาถึงสามารถยกค้อนธอร์ได้คำตอบของผมก็คือคำว่าคู่ควรของโอดินนะครับผมแบ่งได้เป็น 2 อย่างหนึ่งเลยคือ ผู้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่มีความเสียสละเห็นแก่ผู้อื่นมาก่อนส่วนตน ข้อนี้แหละคือคุณสมบัติสำคัญที่สตีฟโรเจอร์สหรือกัปตันอเมริกา มีมาตั้งแต่กัปตันอเมริกาภาคแรกแล้วนะครับผมสังเกตได้จากฉากที่กัปตันอเมริกา